มื้อนี้สิมานำเสนอมื้อนี้ทักทายสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะทางช่องสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel พี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปไสมาไสเนาะพี่น้องมื้อนี้จะมาเฮ็ดเมนูลาบเป็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ <laughs> มื้อนี้เป็นเมนูลาบเป็ดข้างบ้านเพิ่นซื้อมาให้เฮ็ดพี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะจ้ะช่วงนี้เนาะมาทักทายอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วแล้วก็อ่าทุกคนเนาะที่อ่าแวะเข้ามาชมช่องสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel เนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดลาบเป็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ <laughs> ก่อนอื่นก็สิมาย่างเป็ดก่อนพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ใช้เตาปกติแล้วเราจะต้องอันใช้เตานะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เวลาเร่งรีบเนาะจ้ะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เนาะอันนี้เป็นเป็ดข้างบ้านเพิ่นซื้อมาให้เพิ่นอยากกินลาบเป็ดนะพี่น้องก็ได้ซื้อเป็ดมาให้ตุ้มเฮ็ดเนาะนี่มาเฮ็ดลาบเป็ดพี่น้องมาเฮ็ดลาบเป็ดแล้วก็มีต้มนะมีสองเมนูเลยพี่น้องมื้อนี้อันนี้ก็สิมาเป็ดที่แล่ออกมาแล้วพี่น้องก็สิมาย่างย่างในกระทะแบบนี้พี่น้องเพราะว่าอันเวลาบ่พอพี่น้องเฮาเพื่อเฮาสิไปดังฟืนดังไฟอีกมันก็ใช้เวลาโดนเนาะก็เลยเอาที่แบบสะดวกเนาะจ้ะพี่น้องใช้วิธีย่างก่อนพี่น้องย่างย่างแบบนี้เนาะก็สิบ่หอมคือเตาถ่านเฮาหรอกพี่น้องก็สิบ่ค่อยหอมคือเตาถ่านเฮาเพราะว่าถ้าย่างเตาถ่านเนาะมันสิหอมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเอาเพื่อความสะดวกของเฮานี่แหละพี่น้องก็สิมาย่างในเตาในเตาแบบนี้เนาะย่างใส่กระทะจั่งซี้พี่น้องช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยไปไสพี่น้องหาแต่เงินอย่างเดียว <laughs> ยุ่งยากแรงพี่น้องตกช่วงนี้ฝนก็ตกนำแหละพี่น้องกรุงเทพช่วงนี้เนาะฝนตกพร้อมแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาพร้อมเนาะว่าอาทิตย์นี้แหละอาทิตย์หน้าก็ว่าสิไปรับลูกสาวมากรุงเทพครับเพราะว่าช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงปิดเทอมเนาะจ้ะพี่น้องป่ะเดี๋ยวสิมาย่างก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวย่างย่างแล้วก็จั่งสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนลาบเนาะจ้ะอันนี้เป็นเมนูลาบเป็ดเนาะโอ้ลาบเป็ดลาบเป็ดเพิ่นสิกินเป็ดข้างบ้านเพิ่นอยากกินเป็ดเพราะว่าเพิ่นเป็นอันคนกรุงเทพเนาะพี่น้องคนกรุงเทพเพิ่นก็เฮ็ดลาบเพิ่นก็บ่ค่อยเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นนะ เพิ่นก็เลยซื้อเป็ดมาให้ ตุ้มเฮ็ดให้ ไปเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนาะจ้ะพี่น้องขอย่างแล้วเดี๋ยวสิมาลาบให้พี่ให้น้องเบิ่งก็สิถ่ายอ่าบรรยากาศเวลากินข้าวกินน้ำกันว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใดกรุงเทพเนาะพี่น้องใช้ชีวิตจั่งใดก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ขออัน อันนี้เป็ดก่อนเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิรอกินข้าวเนาะ ไป ย่างแล้วหอมหอมพี่น้อง เดี๋ยวจะไปหั่นไปซอยพี่น้อง ซอยแบบสับนำแล้วก็ซอยเป็นตอนๆนำมันจั่งสิแซ่บนะพี่น้อง เป็ด เมนูต้มเป็ดพี่น้อง สองเมนูมื้อนี้พี่น้อง ต้มน้ำน้อยๆ โอ้ยหอมหอมพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บขนาด <laughs> อืม ตีนเปื่อยคักพี่น้องตีนเป็ด แล้วก็หัวเป็ด มีคนจองเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ตีนเป็ดกับหัวเป็ดมีคนจองเบิดแล้ว ใส่วิธีด่วนนะเลยพี่น้อง นะ ต้มเอาแบบเป็นวิธีด่วนแบบว่า พอแบบบ่ต้องด่วนด่วนนะพี่น้องพอแบบเอ่อแล้วเขาเอิ้นว่าอะไรล่ะ <laughs> คั่วแบบว่าให้มันแบบ อันนี้จักหน่อยเนาะพี่น้องแบบสุก พอแต่สุกกับปิดแก๊สได้เลยพี่น้อง แล้วเดี๋ยวค่อย ถ้ารวนไปโดนมันสิแข็งนะพี่น้อง เอาเฉพาะที่ว่าเป็ดเฮามันสุกแล้วก็พอแล้วเพราะว่า นี่นะพี่น้อง สุกละ ปิดแก๊สได้เลยพี่น้อง แก๊สไปเลย เดี๋ยวรอให้เย็นจะมาก้อยเนาะพี่น้องบัดนี้ ต่อไปบักกูดกินตับพี่น้อง ใส่บักพริกเนาะ พริกกินกับ พร้อมปรุงแล้ว ข้าวคั่ว แซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำปลา รู้สึกว่าน้ำหลาย รู้สึกว่าน้ำจะหลายได้พี่น้องตักน้ำมาใส่ น้ำหลายน้ำหลาย ลาบเป็ดลาบเป็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เป็นตากินบ่ เอาเลยจ้าพี่น้องมาแซ่บแซ่บนำกันบัด อืม เพราะว่าอร่อยเนาะ
อืม ฝีมือตัวเมียก็บอกอร่อย
<laughs> นะ มาบรรยากาศกินข้าวตอนนี้พี่น้อง ตอนเที่ยง อันนี้ ของเฮียซื้อเป็ดให้นะคะ อร่อยไหมคะเฮีย
อร่อยมากครับ
<laughs> เพิ่นสิซื้อมาเป็ดมาเฮ็ดกินตลอดเนาะ ลาบเป็ดแซ่บบ่ล่ะพ่อบ้านแซ่บบ่
พอแซ่บพอกิน
เออโอเคแล้วฝีมือเจ้าเมียเจ้าของเฮ็ดเนาะพี่น้อง <laughs> บ่แซ่บก็บ่ได้กินอีกแล้ว <laughs> มาบ่ครบพี่น้องมื้อนี้มาบ่ครบ มันหิวเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานข้างในเพิ่นก็ เพิ่นว่างเออวันอาทิตย์ แล้วมากินข้าวร่วมกันมาพี่น้อง อันนี้ใบมะกรูด อันนี้คือลาบเป็ด อันนี้ผักพี่น้อง ปกติสิมีคนมากินนำหลายเลยพี่น้องเลยแต่ว่ามื้อนี้ บรรยากาศ คนติดงาน ก็เลย กินก่อนเดี๋ยวมื้อหลังเพิ่นก็จั่งค่อยมากิน นะ ต้มเป็ดมื้อนี้พี่น้องแซ่บๆ กินเลยค่ะ จ้ะ บรรยากาศกินข้าวพี่น้อง ข้างถนน
เดี๋ยวเที่ยงจะกินนะ
กิน
มา
อากินเถอะ รู้เลยเหรอ
โอ้มันแบบว่าทั้งหมดนะ บอกเออไม่กินไม่ดีนะเปลือง
ธรรมดาครับ
อืม
อืม
ไอ้ต้องกินคู่
เอากินก็กินไป
กับ
อยากปวดเอา
ข้าวเหนียว
ไปกินเดี๋ยวเขาว่าให้ เดี๋ยวเฮียว่าให้กินทำไมอ่ะ
เขาบอก เขาบอกไม่ต้องถามถึงเหตุผลว่าจะเป็นอะไรไม่กิน
แบบว่า
เออเออกูไม่ถามหรอก
ไม่ถาม กินนี่ไปกวดผม มันร่างก็ไม่กวดกันเลย
ฝนก็ใกล้สิตกอยู่เด้
เรียก เกลียดพูด
ฝนก็พร้อมสิมาอีก
บางเรื่อง ผมบอกแล้วบางที่ผมไม่กวาด
กินข้าวบรรยากาศ
ห้องบ้านก็ไม่กวาดนะของนู้นมันไม่อยากกวาด
อืมมันบอกไม่ใช่หน้าที่มันตีไฟฟ้า
ผมไม่อยากพูดหรอก พูดเขาน้อยเลย
ตัดผมเข้าบ้าน
เอาพูดแล้วมันเจ็บเอาไม่อยากพูด บางที
เอาไงได้เราเป็นเถ้าแก่
อืม ผมรู้แต่ละคนนิสัย
อืม
นี่เหลือนี่
บาย
เออหนูถ่ายไม่จบเลยนะ
ฮะ เข้าไม่ได้เลย
ปิด ปิดคลิป ปิดคลิปเป็นแซวพี่น้อง
อ๋อปิดคลิปเหรอเออรีบปิดแล้ว
<laughs> เอา แซวแล้วก็ต้องถ่ายอีก <laughs> หมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวในหมอแบ่งไว้
เอาห้อง
ผู้ใดว่างก็มากิน แซ่บคักแล้วนะ นะ ใบมะกรูดกินกับลาบเป็ดนี่แซ่บเลยพี่น้อง เอาพริกทอด
เอาไว้แล้ว เดี๋ยวไว้
กินแล้ว ไป
นั่งนะ
กินแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย